หวัดดีทุกคนจ้า วันนี้เราก็จะมาสอนเอาชุดอีมะพร้าวเนาะ อย่างแรกให้มึงไปที่อีกระต๊อบน้อยนี้ก่อน เออ ปีนเข้าไปจ้า ไปหาพ่อค้าพ่อใจ แล้วมึงก็เนี่ยแหละ แล้วมึงก็กดช็อป เออ แต่มึงก็ไม่ต้องฟังมันพูดนะ เพราะมันพูดยาวน่ารำคาญเนาะ แล้วก็กดถัดไปกดข้ามไปให้หมดเลย พอคุยจบแล้วมึงก็กดนี่ กดกากบาททิ้ง แล้วก็เดินตามลูกศรไปเลยจ้า โอเค กูขอปรับความเร็วนะมึง เพราะแบบในเกมเดินช้ามาก ไม่รู้เป็นเต่าหรือว่าอะไร โอเค ก็ปรับความเร็วไปเลยสิจ๊ะ เออ เดินตามไปเรื่อยๆ ถึงยัง ยังไม่ถึง โอเค ถึงแล้วมึงก็กดเคลม เออ ถ้ามึงจะเอาชุดอะ มึงก็ไม่ต้องเดินตามลูกศร โอเค มึงก็หันไปทางนี้ เห็นไหม หันไปเรื่อยๆอะ แล้วมึงจะเจออีภูเขาตรงเนี้ย แล้วมึงก็เดินตามไปดิจ้า มันคือน้ำตกเนาะ โอเค ปรับความเร็วก่อนมึง เดินช้ามาก หอยทากเวอร์ชั่นคนนะฮะ เออ หอยทากคือแบบเหี้ยมาก โอเค เร็วมาก กระโดดดองๆๆ นี่จ้า แล้วมึงก็มุดน้ำไปเลย โอเค รับบทมะพร้าวจมน้ำเนาะ โอเค แล้วก็ลอยไปจ้า ตุ้มป่องตุ้มป่อง เออ เหมือนปลาพิการเวอร์ เออ เนี่ย พอถึงแล้วใช่ปะ ถึงยัง ยังไม่ถึง นี่มึง พอมึงถึงแล้วใช่ปะ มันจะมีสามถ้ำ ถ้ำม่วง แล้วก็เขียว แล้วก็ฟ้า ให้มึงเข้าถ้ำสีเขียวเว้ย แล้วมึงก็เดินตามกูมาเลย แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นี่ไงถึงแล้ว ง่ายปะล่ะ เออ นั่นแหละ แล้วมึงก็เข้าไปเลยจ้า แล้วก็กดอีตรงเนี้ย เออ กดเข้าไปจ้า เนี่ย ได้แล้ว กรุบกรุบ มึงง่ายๆ ฟิลๆ เออ แล้วก็กดออกจากเกมมานะ แล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วมันจะอยู่ตรงไอ้ตรงนี้จ้า เนี่ย ได้แล้ว แค่เนี้ย กดติดตามให้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ เนาะ บ๊ายบาย